เอามาพูดก่อนสิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูจะมาปั่นจักรยานสองล้อค่ะหนูปั่นเป็นแล้ว
ไปไปกันเลย
ตอนแรกหนูปั่นไม่เป็น
<laughs> ตอนนี้ปั่นไปแล้วอ้าวเตรียมตัว เอาละเอาไว้นั่นน่ะตั้งท่าหนึ่งสองสามเท้าดันไปเออดันไป
มันไม่มาแล้ว
เอาเท้าดันไปก่อน เอาเท้าดันไป เอาเท้าดันไปหนึ่งสองสาม เออไป เชียร์ปั่นเป็นแล้วนะครับ
ผมปั่นเป็นตัดตัดตัดสอง
<laughs>
ว้าย ขอบคุณให้มา
ปั่นเป็นแล้วโอ้โห
โอ้ย
เอาไปอีกไปอีกไปอีก ไปมา
โอ้ยไม่ได้บอก
อ้าวเลี้ยวกลับมา
โอ้ยขอได้มา
เลี้ยวกลับมา
อยากช่วยได้บอกไม่บอกอุ้ย เขาเข้ามานี่
อ้าว เดี๋ยวหยุดก่อนสิ
เบ้าก็หมู
อ้าวเชียร์จะไปต่อนะครับ
มาทางนี้
ว่าไงครับขอสัมภาษณ์ก่อนครับ สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
ไปเริ่มไป
อย่าพึ่ง
หนึ่งสองสามตั้งท่ามันได้ก่อนค่อยค่อยค่อยถีบเออ
ก็อย่า หนึ่งสองสาม
เออนั่น
พ่อหนูไปกันนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว เออหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนจอดก่อนรถมา เออ พ่อจะล้ม
ถ้าหนูไม่ลงแต่หนูไปนี่สวัสดีค่ะรู้รู้ไหมคะหนูจะพาปั่นจักรยานและและด้วยนะคะหนูหนูหนูปั่นหัดปั่นจักรยานสองล้อ
สาม นะ
ด้วยค่ะ ดูสิคะ
โอ้หันหัดเราหัดใหม่อยู่ใช่ไหม
ใช่
อ้าวป่ะเราลองปั่นสิอ้าว
ก็ออกสิคะก็ออกสิคะ
<laughs> อ้าวถอยถอยถอย
เดี๋ยวชนเลยค่ะ
อ้าวเตรียมตัวป่ะ
ถ้าไปฝั่งหนูแต่หนูไปฝั่งเนี้ยปะ
โอ้ยไปด้วยกันเลยแหละป่ะ
ไม่เอา
อ้าวไปกันเลยค่ะเร็ว
ถ้าไปฝั่งหนูหนูจะไปฝั่ง
เออไปเดี๋ยวก็ปั่นไปก่อนสิเร็วๆหนึ่ง
เดี๋ยว
หนึ่งสองออกได้ไหมเนี่ยหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ไป โอ้โหได้แล้วครับได้แล้ว อืม
ปั่นจักรยานสองล้อ
อ้าวเร็วเร็วเร็ว เอารถมารถมาถอยกลับหลังรถมาเอ้ย อ้าวเลี้ยวเลี้ยวมาเชียร์กลับมาเลี้ยวมาเนี้ย เลี้ยวมาเนี้ยถอยมา อ้าวรถไม่ไปแล้วไปรถไม่มาแล้ว
ชอบรถติดเลยค่ะ
<laughs> เรากลับมาใหม่หรือว่ารถมารถไม่มาแล้ว
เดี๋ยวก็มาค่ะ ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยคะยิ้มหน่อยสิคะ ยิ้มหน่อยสิคะอ่ามามาจอดกันก่อนมาจอดนี่ก่อน อ่า เอาไปเลยอ่าไปข้างหน้าเลยหนึ่ง
ต่อกับหนูตรงนี้
ไปน่าเตรียมตัว หนึ่ง
ไม่อย่าพึ่ง
สองไป ไอ้ อ้าวขึ้น มันติดกับกระโปรงเธอเนี่ยอะไรเนี่ย อ้าวไปหนึ่ง ตั้งท่าหนึ่งสอง ตั้งดีๆถีบดีๆเอาขาไหนก่อนล่ะขาไหนไป เออ เออเอา อ้าวเดี๋ยวกลับมา เบรกสิคะกำเบรกสิคะ มามาเร็วกลับมา เยี่ยมแล้วใช่ไหม เหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้ว
<laughs> เป็นอะไร เป็นอะไร ฮะ
อยากไปหาแม่
เอาเป็นอะไรล่ะ
อยากไปหาแม่
ตกใจเหรอเมื่อกี้เนี่ยรถพาลบตกใจเลย
อยากไปหาแม่
ป่ะป่ะปั่นปั่นไปหาแม่ป่ะ
ไปดูหนูนะแม่ไม่ค่ะ
ลงมาเลยลงมา ไปได้ไปได้เอารถมารถมาจอดเลี้ยวกดหยุดหยุดไปตรงนั้น จอดก่อนจอดก่อน ปั่นมาปั่นมา
ไปดีกว่า
ปั่นไปโน้
มีใครไหมเนี่ย
ปั่นมาฝั่งนี้หน้าบ้านเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
เออ
พ่อกลัว
นะครับไป เออพ่อพ่อตามไปแล้ว
ทำดีสิคะ
โอ้ตามไม่ทันแล้วเว้ย ไปไกลแล้วถอรอรอรอหน่อยรอหน่อย อ้า เอ้ย อ้าวไป
พ่อหนูก็บอกว่าระวังชนระวังชน
อ่าไม่ชนเอาไป
มะขวนเต็มเลยอ่ะ เนี่ย
อะไร
นี่
อืมไม่เป็นไรหรอกไป
ไม่เป็นไรเนาะ
เออไปต่อ เตรียมตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
สอง
เดี๋ยวพ่อ
ตั้งท่าให้ได้ก่อน
ก็หนูตั้งท่าไม่ได้แล้ว
ตั้งท่าให้ได้
หนึ่งสอง
อืม
และก็ ไม่ดีกว่าไม่ไปไม่รอพ่อดีกว่า
รอหน่อย ตามไม่พันแล้ว รอหน่อย รอหน่อย อ้าวเลี้ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมาทางนี้ค่ะ
ว้ายชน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 
ไม่ชน
อ่าโอเคบ๊ายบายก่อนเชียร์บ๊ายบายก่อน
ชน บ๊ายบายแมว
วันนี้พาน้องเอเชียปั่นจักรยานเล่นนะครับไปแล้วอ้าว โอ้โห ปั่นเก่ง ปั่นเก่งแล้ว เอากลับมากลับมาเร็วกลับมา อ่า มากลับมาก่อน จะตั้งหลักกันก่อน อ่าไป จอดก่อนจอดก่อน
จอด
ไปเราไปกันดีกว่าตาม
ไปทางนี้ พ่อใครสับพ่อ มาด้วย
เอา อ่าไป
แต่หนูมาทางนี้
เอเชียออก
รอด้วยนะ
นำหน้าไป
ถ้าไม่รอเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ละ
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
หนึ่งสองสามไป
มันไม่ได้อะ
ได้อยู่กำลังไปแล้วเร็ว หนึ่งสอง ได้ หนึ่งสองไป ถีบไปสิคะถีบไปสิคะเออนั่นแหละ หนีไปเลย
น้องชายน้องสาว
รอด้วย
ปั่นจักรยานสามล้อ
อ้าวชนยายนะไม่ได้นะ เบรกเบรกไว้ อ้าวไป
ไปเลย พ่อ
เออ เอาไปอีกรถมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวจอดก่อน
จอดตรงนี้เหรอ
จอดที่แหละรถ